สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญธนาคารศรีนครหลวงพ่อสุดวัดกาหลงออกปีพ.ศ. 2521 เป็นเนื้อทองแดงรมดำให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยเหรียญรุ่นนี้จะมีด้วยกัน3เนื้อนะมีเนื้อเงินเนื้อนวะและก็เนื้อทองแดงนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะครับผม
ราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกนะผมจะดูนะครับบริเวณตรงคางท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปบนพื้นเหรียญอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงคางท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับผมตรงเม็ดผมท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับจะมีเส้นแตกนะครับบนพื้นเหรียญเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงผมท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเฉียงนะครับลาดลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณนะตรงใต้ขาเสือนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับเป็นเส้นลวดคมนะครับแตกเฉียงลาดลงมาอยู่บริเวณตรงนี้นะเอาล่ะผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้ตรงใต้ขาเสือนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับเป็นขีดนะครับผมแตกเฉียงลาดลงมานะครับเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมจะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมบริเวณตรงลำคอท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับแตกเป็นแฉกนะครับผมแต่บริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะแต่ตรงนี้จะเป็นเส้นลวดคู่กันลักษณะแบบนี้นะครับผม
เป็นจุดสังเกตนะครับผมที่ 3 ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ 5 กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับเป็นแนวนอนเป็นเส้นลวดบางนะครับผมขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับคมนูนนะครับผมบางขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะต้องคมบางลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับผมรูเจาะด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยจะเป็นแอ่งกระทะนะครับผมแล้วก็ขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะจะเป็นขอบลวดแบนๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบนะครับในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับบริเวณนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเห็นไหมครับจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมแล้วตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเป็นแท่งนะครับหนานูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าหลักแสนเลยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับใบหน้าของท่านบริเวณนะครับผมใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณนะครับผมลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับหนานะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะแล้วผิวนะครับผมบริเวณลำคอเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นขนแมวเยอะๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมบริเวณด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับผมด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตแรกมุมด้านหลังนะครับผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดยันนะด้านข้างเส้นลวดยันเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับนูนขึ้นมานะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดยันนะครับผมตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกนะครับด้านหลังนะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับตรงกลางนะครับผมด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดโค้งนะครับซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะเราผมโฟกัสให้ดู
บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดยันตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมตัวคอควายนะตรงเส้นลวดตัวคอควายด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดตัวคอควายเนี่ยด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดซ้อนอยู่อีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับบริเวณยันเนี่ยตรงพื้นด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับแต่โคมเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นนะครับมุมตรงกลางนะครับผมตรงพื้นยันด้านในนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะจะต้องคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดยันตรงกลางนะครับผมจะมีติ่งเนื้อเกินนะครับผมเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับเฉียงลาดลงมาอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมตรงกลางมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงลงมานะครับเป็นก้อนติ่งนะครับหนาๆนะครับเฉียงลงมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะรูเจาะนะครับมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดแบนนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมนูนขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายลักษณะของพื้นเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยเขาจะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมแล้วขอบนะครับผมก็จะเป็นขอบเรียบนะครับแบนลักษณะแบบนี้นะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับผมฝั่งซ้ายมุมล่างนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงมุมฝั่งขวาถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าแพงนะครับหลักแสนเลยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับด้านบนตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระตรงกลางนะครับผมเห็นไหมครับเส้นลวดอักขระเนี่ยเขาจะคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะ
อันนี้ก็คือมุมนะครับจุดสังเกตด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับมุมด้านข้างเนี่ยตัวตัดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตัวตัดนะครับบริเวณตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นต้นนะถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าจะแพงมากนะครับผมราคาเนี่ยหลักแสนเลยนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางนะครับบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเห็นไหมครับบริเวณด้านข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ